พี่น้องชาวสวนยางครับ เมื่อเช้าเนี่ยตอน 8 โมงเช้า ผมไปถ่ายคลิปอยู่ที่ศูนย์วิจัยยางพาราบุรีรัมย์นะ ผมไปร่วมงานที่นั่น นี่ผมกลับมาถึงสวนผมแล้วนะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่ง ต้นนี้ตัดยอดนะครับ อันนี้หกมีดนะ คู่ถังเบอร์ 15 นะ หกมีด ตัดยอดนะ ตัดยอด ตัดยอด ที่ว่าตัดยอดเพราะมันโค้งไปนู่นครับ โค้งไปหาแสง นี่ก็หกมีดนะนี่ หกมีดนะ หกมีด ตัดยอดเหมือนกัน ตัดยอดทำสาวเหมือนกัน ต้นนี้ก็หกมีดนะ แต่ว่าผลผลิตน้อยกว่าต้นนั้นนะ มันก็มีต้นได้มากได้น้อยครับนะ นี่หกมีดเหมือนกัน ตัดยอดครับ คือผมต้องการชี้ให้เห็นว่า ต้นยางเก่าๆ แก่ๆ เนี่ย ที่เราเห็นว่ามันฟอร์มมันไม่สวยเนี่ย ถ้าเราตัดยอดมันแล้วนะ ตัดยอดมันแล้วนะ ผลผลิตก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ มาดูต้นนี้อีกครับ นี่ นี่ ถ้าต้นยางโทรมๆ นะ ต้นยางโทรมๆ เนี่ย เราตัดยอดซะ วัดจากพื้นดินไปประมาณ 3 เมตร 50 หรือ 4 เมตร ตัดออกให้หมดนะ แล้วดูแลเขาดีๆ นะ เขาก็จะออกประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็มีต้นให้มากให้น้อย ขึ้นอยู่กับขนาดของลำต้นนะ ต้นนี้ขนาดเล็กก็ให้ไม่มากครับนะ นี่ ต้นนี้ขนาดใหญ่หน่อย ก็ให้เพิ่มขึ้นมาหน่อยครับนะ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 เห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดเลย ก็ต้นนี้ก็ให้มากหน่อย นี่ ให้มากหน่อย ต้นนี้นะ หกมีดนะ ต้นนี้ก็หกมีด ก็พอสมควรเหมือนกัน นี่อีกครับนี่ นี่ก็หกมีดนะ หกมีด หกมีด ผมย้ำอีกครั้งครับว่า ต้นยางเนี่ย ที่มันเก่าๆ แก่ๆ เนี่ย อย่าโค่นขายครับ ให้ตัดยอด ตัดยอด ตัดยอดปุ๊บเนี่ย ทำสาวใหม่ ใส่ปุ๋ยดูแลเขาดีๆ ใส่ขี้ไก่ทั้งพื้น พ่นน้ำหมักครับนะ ทิ้งเอาไว้ปีหนึ่งนะ เขาก็จะออกแบบนี้ครับ ถ้าเราโค่นแล้วเอาไปขายเนี่ย เราต้องรอ 7 ปีนะ แต่ถ้าเราตัดยอดเนี่ย เรารอแค่ปีเดียว ที่เราดูเรือนยอดนะครับ ดูเรือนยอดนะ ดูเรือนยอดครับนะ ไอ้พวกที่ตัดยอดเนี่ย ปรากฏว่าสวยกว่าพวกที่ไม่ได้ตัดยอดครับ นี่ เห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับว่า ถ้ามีต้นยางเก่าๆ แก่ๆ เนี่ย อย่าโค่นครับนะ ให้ตัดยอด วัดจากดินไปตัดยอดทำสาวครับ แล้วจะเป็นแบบนี้ เอา สวัสดีครับ